ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ YouTube แม็กซาโก้ Channel สื่อออนไลน์ที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เจาะลึกทุกเทคนิค การดูแลพืช โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกที่ถูกต้องแม่นยำ แล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ วันนี้เราก็ยัง นะฮะอยู่กับพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับ มา สัมผัสกับบรรยากาศของ สวนนะครับบรรยากาศของธรรมชาติจริงๆ ซึ่งนะฮะที่เราได้นำเสนอไปเกี่ยวกับเทคนิคในเรื่องของการ ฉีดสารแพคโคบิวทาโซน วันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงนะครับว่า ทำไม ในเรื่องของการใช้อัตราส่วนการฉีดสารแพคโคบิวทาโซน กับคำว่าความเหมือนที่มันแตกต่าง อัตราส่วนที่ว่าเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของการทำงานของสารแพคโคบิวทาโซนมากน้อยแค่ไหน มาหาคำตอบจากพี่แดงกันเลยพี่
ครับ
อือฮึ
สวัสดีครับผมธนาม
ครับสวัสดีพี่แดงด้วย
ก็วันนี้เราเข้ามาบรรยากาศของลง 3D ของเราเราก็ไม่ได้ไปสวนไหน
อืม ครับ
นะครับ แต่ช่วงบ่ายเนี่ยครับเราจะไปถ่ายอีกรายการหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ ก็เป็นสวนของพี่เทียนอยู่ที่ จันเขม
ครับ
อำเภอเขาคิชกูฏเรานี่เองเนี่ยครับ
อือฮึ
แต่วันนี้เราก็มา สวนของเราก่อน
ครับ
นะครับสวนของเราก็จริงๆผมมาทุกอาทิตย์
อือฮึ
มาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรแบบไหน
ครับ
แต่ว่าตากล้องเราเนี่ย
อือฮึ
เขาไม่ค่อยว่าง
อืม
นะครับตากล้องเราเนี่ยธุระเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับ
ก็เลยวันนี้ก็ถือหักคอ ไก่นะครับตากล้องชื่อไก่
อืม
เอามาด้วยกันมาดูว่าเป็นยังไงนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหลังจากที่ทำใบไป
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือเราทำเป็นใบชุดที่ 2ยังไม่เป็นใบชุดที่
อือฮึ อืม ครับ
3แต่ใบชุดที่2ของเราเนี่ยมันค่อนข้างหนาแล้วล่ะ
คือมันมีความพร้อมแล้วว่างั้นเถอะพี่
เกือบจะพร้อมเราเลยตัดสินใจว่าเราฉีดเลยดีกว่า
เกือบจะพร้อมเนาะ อา อ๋อ
นะครับทีนี้ใบชุดที่3เราจะไปช่วงไหนครับใบชุดที่3เราจะเอาช่วงที่เป็นดอก
ครับ อือฮึ
นะครับเวลาดอกออกมาที่เป็นดอกชัดเจนแล้ว
ครับ
เราจะดึงใบอีกชุดหนึ่ง
อือฮึ
เข้ามาช่วยเขา
อืม
และที่เราเห็นอยู่ในแปลงนี้นะครับเราก็มีการไว้แขนง
ครับ
นะครับมีไว้แขนงเพราะว่าเราให้ความสำคัญ กับแขนงทุเรียน เป็นอย่างมาก
อือฮึ
นะครับบางคนนี่เขาก็ไม่ไว้แขนงนะครับก็จะตัดแขนงออกแล้วก็ฉีดสารแพคโค
ครับ อือฮึ
ทำต้นให้สะอาด
อืม
แต่ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่ง
ครับ
ของเราเนี่ยจะไว้แขนง
อือฮึ
ไว้ก็ได้ ไม่ไว้ก็ได้
อือฮึ
นะครับทั้งสองอย่าง
ครับ
สาเหตุที่เราไว้แขนงเพราะว่า ใบของเรามันเป็นใบชุดที่
ครับ
2ใบมันยังไม่พอเพียง
อืม
เราจึงไว้แขนงเพื่อรับสารแพคโคบิโดโซน
อาๆๆๆ
บางคนบอกว่า สารเพคโคเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยเขาก็จะได้รับตรงไหนที่โดนแดดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะปรุงอาหาร
อืม
ตรงไหนไม่โดนแดดเขาจะปรุงอาหารไม่ได้
อืมอืมอืม
แต่ด้วยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
ในช่วงกลางวันถึงจะมีแดดลำไร
อือฮึ
นะครับ ก็ ทุเรียนก็สามารถ สังเคราะห์แสงได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ ทำให้สะสมอาหารได้
อือฮึ
เช่นกัน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไว้แขนง และก่อนที่เราจะเอาดอกเนี่ย เราถึงจะเล็ดแขนงออก
ครับ
บางคนก็เอาไว้แขนงแล้วเอาดอกด้วย
อะฮะ
แต่ในทฤษฎีของเม็กซิโกเราเนี่ย เราจะไว้แขนงแล้วก็ จะเอาดอกเมื่อไหร่เราเล็ดแขนงออก
ครับ
แล้วเอาดอก
อืม
เมื่อได้ดอกแล้วเราถึงจะดึงดอกชุดที่3ออกมาอีกชุดหนึ่ง
อือฮึๆ
นะครับ ก็เป็นอย่างนี้
อืม
แล้วส่วนของเราเนี่ยเราใช้เป็นสารเพคโค
ครับ
25% ในสวนเราเนี่ย
อือฮึ
อัตราการใช้เนี่ยครับ ผมตัดสินใจว่าผมใช้ 500 ซีซี
อือฮึ
ต่อน้ำ 200 ลิตร
ครับ
นะครับ ถามว่าน้อยไปไหม ก็ถือว่ายังน้อยอยู่
อือฮึ
ถ้าเหมาะสมจริงๆก็ประมาณ 700 ถึง 1,000 ซีซี
1 ลิตร
ต่อน้ำ 200 ลิตร
อืม
นะครับ ด้วยความเหมาะสมของเขาอยู่ตรงนั้น
ครับ
เราตัดสินใจที่สวนเราเนี่ยใช้อัตรา 500 ซีซีต่อน้ำ
ครับ
200 ลิตร ด้วยเหตุผลข้อที่1นะครับ
อือฮึ
ทุเรียนที่แปลงนี้ไม่เคยทำสารแพคโคเลย
อืม
เราจะจำเป็นต้องใช้อัตราที่น้อยๆก่อน
อื
ข้อที่1นะครับ
มครับ
ข้อที่2คือทุเรียนของเราเนี่ย ที่สวน 3D ของเราเนี่ย ทุเรียนยังอายุยังน้อยอยู่
อือฮึ
1ไม่เคยรับสารเลย
ครับ
2อายุยังน้อยอยู่
อาๆ
สาเหตุที่เราใช้สารแพคโคก็เพราะว่า เราต้องการฝึกให้เขาออกดอกก่อน
อือๆๆให้เขาคุ้นเคย
นะครับ เราไม่ได้คาดหวังทางอุตสาหกรรม
ครับ
ถ้าคาดหวังทางอุตสาหกรรมทุเรียนต้องระยะปีที่5ขึ้นไปปีที่5ปีที่ 6ของเราเพิ่ง4ปี
อือฮึ อือฮึ ครับ
บางต้นก็ยังซ่อมแซมก็ยัง3ปีกว่า
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยเราฝึกให้ทุเรียนของเราเนี่ยออกดอกก่อน
ม อือๆ
แต่เราไม่เอาผลผลิตนะครับหรือถ้าจะเอาผลผลิตก็เอาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ครับ อือๆ
เพราะว่าเราดูกิ่งก้านสาขาแล้ว เขายังไม่เหมาะที่จะ ห้อยลูกไว้เยอะๆ
อืม
ห้อยลูกนิดๆหน่อยๆต้นละ5ลูก10ลูก
ครับ
อย่างนี้พอเป็นไปได้คุณต้นน้ำเราจึงใช้เหตุผลข้อนี้
อือๆ
ฝึกเพื่อการออกดอกก่อน
อือๆ
ไม่ได้ฝึกเพื่อเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม
เหมือนเป็นการอนุบาลเขาก่อนใช่ไหมพี่
เป็นการฝึกครับ
อะฮะ
มันฝึกผู้หญิงที่จะตั้งครรภ์ไว้ก่อน
อาเป็นการเตรียมความพร้อม
พอลูกคนแร กก็จะคลอดยากหน่อยลูกคนที่ 2ก็จะคลอดง่ายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเราต้องฝึกเขา
อือๆๆอะฮะ ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นปีที่5เลยเราใช้แพคโคเต็มที่เพื่อเชิงอุตสาหกรรม เพื่อในเชิงพาณิชย์เลยเนี่ย
อือฮึ
ผมก็ว่าเขาก็ยังไม่มีความพร้อม
อืม
ยังไงก็ต้องฝึกเขาไว้ก่อน
ครับ
นะครับวันนี้เราก็จะฝึกวันนี้คือวันที่9
อือๆๆ
สิงหานะครับเราก็เมื่อเช้าเราฉีดไปแล้ว
ครับ อืม
นะครับ หลังจากที่ฉีดสารอีกประมาณ5วัน
ครับ
นะครับเราจะใช้ แผนของเราคือเราจะใช้ M2 กับชัวร์ผสม 0 40 54 ในการสะสมอาหาร
อือฮึ ครับ
นะครับแต่ช่วงนี้ เราฉีดสารแพคโคกับยาจับใบเพียงอย่างเดียว
อืม
รวมกันแค่2อย่างแค่นั้นแหละ
ครับ
คือแพคโคอย่างหนึ่งยาจับใบอย่างหนึ่ง
อือฮึ
เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเกรด ธาตุอาหารสะสมต่างๆฉีดไปพร้อมกัน
อือฮึ
ด้วยเหตุผลนะครับด้วยเหตุผลข้อที่1ก็คือว่า เหมือนมนุษย์เราเนี่ยครับ เราฉีดวัคซีนไปแล้วเราปวดแขน
อือฮึ
เราก็ต้องกินพาราเซตามอล
ครับ
แต่เราจะไม่ใช้พาราเซตามอลกินไปพร้อมกับฉีดวัคซีน
อืม
เพราะต้องรักษาอาการ
อื
นะครับอย่างน้อยก็ต้องให้พืชเขาได้ปรับตัวก่อนสัก
ม ครับ
3-4 วัน
อือฮึ
4-5 วันหลังจากนั้นเราจึงจะสะสมอาหาร
อืม
เราจะไม่สะสมทีเดียวเลย
ครับ
นะครับก็จะเป็นเหตุผล คร่าวๆ
อือฮึ
ที่เล่าสู่กันฟัง
ครับ
แต่อันนี้เดี๋ยว ไปรายการทางบ้านก็ถามมาอีก
อือฮึ
เมื่อวานก็ถามวันนี้มีคนสั่ง
อืม
1500เข้ามา
ตัว
แล้วก็สั่ง040 54เข้ามา
ครับ
ก็ถือว่าเราเอามาปั๊บก็มีคนสั่งปุ๊บเลยนะครับ
อือๆๆๆ
ปุ๋ยจานบิน ของแม็กซาโก้
ครับ
1500 ใช้เพื่อกระชากใบ
อืม
โดยตรง
อือฮึ
มาแล้ว
ครับ
สั่งซื้อได้ที่พี่ต๋องเลยนะครับ
อืม ครับ
084-333-7333 วันนี้เราฉีดแล้วใบมันแผลบแล้ว
อืม
อีก 4-5 วันเราจะเติมด้วย0 40
54
54 จริงๆแล้วก็คือ0 42 56
อื
แต่เวลาเราขึ้นทะเบียนเนี่ย
ม
เรากลัวเปอร์เซ็นต์ของเรามันจะตกหล่น
อือฮึ
เราจึงขึ้นเป็นทะเบียน0 40 54 ครับคุณต้นน้ำ
อืมครับ
ก็เป็นปุ๋ยจากโปแลนด์
อืม
นะครับแล้วก็ คลิปที่แล้วเราได้ ละลายน้ำให้ดูว่า
ได้สาธิตให้ดูแล้ว
ครับ
อือฮึ
แล้วก็อีกสัก 4-5 วันเนี่ยเราจะใช้0 40 54 ตามไป
ครับ อือฮึๆ
เราคงจะต้องสะสมอีกประมาณสัก 3-4 ครั้ง
ครับ
หรือว่า 4-5 ครั้ง
อืม
นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ว่า ภาวะอากาศ
อือฮึ
ฝนฟ้าอากาศ
อืม
อ่านต้นไม้ว่าเขา มีอาหารพอไหม
ครับ
นะครับถ้าอาหารไม่พอเราก็เติมถ้าอาหารพอเราก็ไม่ต้องเติม
อืม
แต่อย่างน้อยนะครับต้อง 3-4 ครั้ง
ครับ
ในการสะสมอาหารเพื่อการออกดอก นะครับ
อือๆๆๆ
พอจะออกดอกเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศ
ครับ
ฝนจะเข้ามากวนเรา
อือฮึ
ตรงนั้นไม่ต้องตกใจเราใช้แม็กบลูคู่กับแม็กวันฉีดทุกอาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะเป็นดอก
อืม ครับ
ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับยังไงก็เป็นดอก
อืม
ไอการเอาดอกทุเรียนเนี่ยไม่ยาก
อือฮึ
แต่การจะเอาดอกทุเรียนเอาไว้เพื่อเป็นลูก
อืม
อันนี้ค่อนข้างยาก
อืม
เราก็จะทำเป็น EP แต่ละ EP ไปเรื่อยๆเพื่อให้
ครับ
พวกเราได้ติดตามกัน
อือฮึๆ
ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันว่า
ครับ
จะต้องทำอย่างไรกับทุเรียนบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละปีทุเรียนเนี่ย
อืม
มีปัญหาแต่ละปีไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ปีนี้เราก็แก้ปัญหาของปีนี้
ครับ
ปีหน้าก็ทำ EP ใหม่เพื่อแก้ปัญหาของปีหน้า
อืม อือฮึอือฮึ
ปีถัดๆไปนะครับ
ครับ
เราก็จะมาเจอกัน ทุกทุกครั้งไป
อือฮึ
นะครับ ทุกๆปี
ครับ
เราก็จะช่วยพวกเราช่วยกันแก้ปัญหา
อืม
ทำของให้มีคุณภาพ
ครับ
ในการส่งออกให้ได้นะครับ
อือฮึอือฮึ
และเรื่องของปีนี้ราคาทุเรียนจะเป็นยังไงผม เชื่อเหลือเกินว่า ทุเรียนเนี่ย ถ้าเราทำออกนอกฤดูเนี่ย
ครับ
ยังไงราคาก็ดีกว่าในฤดู
อื
แน่ๆนะครับ
ม อือฮึอือฮึ
ก็ EP นี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปทำกันที่สวนพี่เทียน
อือฮึ
ไปดูว่าของพี่เทียนเขาเหมาะหรือยังแต่ของพี่เทียนเนี่ยใบก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเขาอยากจะ
อา ครับ
ไว้อีกใบหนึ่งเพื่อไม่อยากให้ต้นโทรมมากเกินไปนะครับแล้วไปดูเหตุผลของเขาว่า
อือฮึ อื ม
เขาจะใช้อัตราที่เท่าไหร่
อือฮึอือฮึ
แต่ของเราเนี่ยของเราใช้อัตราที่ 500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับ
ครับ อ่ะนี่แหละฮะอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่แรกในเรื่องของการฉีดสารแพคโคบิวทาโซน ว่าทำไม นะฮะถึงต้องกำหนดอัตราส่วนแต่ที่แน่ๆเลยอย่างที่พี่แดงได้แนะนำ อัตราส่วนแบบแม็กซาโกเราใช้แบบนี้ นะครับก็คงจะเป็น อีกหนึ่งตัวช่วยให้กับเกษตรกรในเรื่องของการทำสารแพคโคบิวทาโซนให้มันมีประสิทธิภาพโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกเราวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลดีๆจากพี่แดงเดี๋ยว EP หน้านะครับอย่างที่พี่แดงได้แนะนำเอาไว้เราจะไปลงพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะฮะไปลงพื้นที่กับชาวสวนนะครับที่เขาทำแพคโคบิวโซนในแบบสไตล์ของแม็กซาโกเหมือนกันนะครับอ่ะน่าสนใจขนาดไหนติดตามกันแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับฝากติดตามเรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจจากพวกเราได้เป็นประจำที่ YouTube แม็กซาโก Channel เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใครคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงนะฮะที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโกนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 084-333-7333 แล้วก็สายตรงถึงพี่นิดด้วยนะฮะหมายเลขโทรศัพท์นี้ฮะ 080-032-5257 ครับ